จันทร์เจริญกิจได้นำเครื่องอบผ้า แอล จี ขนาด สิบ โลครึ่ง มาติดกล่องหยอดเหรียญ และติดตั้งโปรแกรมเลือกโปรแกรมอบด่วนใช้เวลา ห้าสิบ นาที เรามาทดลองดูแล้วนะหลังจากที่เราหยอดเหรียญตามจำนวน เครื่องจะทำการเปิด และเลือกโปรแกรมไปที่อบด่วนในเวลา ห้าสิบ นาที จากนั้นเครื่องก็จะสตาร์ท และก็จะทำงานไปจนจบโปรแกรม ห้าสิบ นาทีจะทำไปเรื่อยๆ จนครบเวลาเสียงที่ดังคือเสียงการทำงานของเครื่อง